ถ้าคุณอยากมีชีวิตดีทุกวัน ห้ามทำสิ่งนี้ตอนเช้าโดยเด็ดขาดครับ เมื่อไหร่ที่คุณตื่นนอนมานั้นนะครับ1ชั่วโมงแรกห้ามจับมือถือโดยเด็ดขาด หรือห้ามไปอ่านข่าวลบๆ หรือบริโภคสื่อลบๆ โดยเด็ดขาดนะครับ เพราะมันจะทำให้คุณนั้นตกอยู่ในสถานการณ์ผู้ถูกกระทำนั่นเองนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเอา1ชั่วโมงแรกหลังจากตื่นนอนคุณนั้นนะครับ มาดูแลกายใจวาจาตัวเองให้ดีนะครับ มันก็จะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณได้ในแต่ละวันนั่นเองนะครับ เพราะคุณจะกลายเป็นผู้ควบคุมนั่นเองครับ โดยการที่คุณหันกลับมานั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบหรือสวดมนต์หรือออกกำลังกายนะครับ หรือการที่คุณนั้น self talk พูดกับสิ่งดีๆ ในทุกๆเช้านะครับ สิ่งนั้นก็จะทำให้คุณนั้นสามารถสร้างความโชคดีได้ในทุกวันแบบง่ายๆ นั่นเองครับ ลองเอาเคล็ดลับนี้กลับไปใช้กันดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ครับ ผมครูไดร์ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ